สวัสดีค่ะ
ให้เลย
ก็นัน 2AF10 นะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่ได้ออกมานอกบ้าน
ได้ได้
ได้มาเจอผู้คนหลายๆ คนแฟนคลับทุกคนนะคะ ก็ดีใจมากๆที่มีคนที่ติดตามแล้วก็คอยดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้นันมาตลอดนะคะ
ไม่
คะแนนโหวตทุกสัปดาห์ที่ได้มามันก็คงไม่ใช่เฉพาะจากครอบครัว มันก็ต้องเป็นแรงของมหาชนที่เกิดขึ้น ซึ่งนันก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นหนึ่งใน 12 คนตัวจริง ในปีนี้ซึ่งถือว่าแบบมันยากมากสำหรับปีนี้ที่จะเป็น1ใน 12 คนได้นะคะเพราะเราเนี่ยก็ฟันฝ่า โจทย์เพลงที่แบบต่างๆมามากมายทั้ง 12 วีคนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้กำลังใจแล้วก็
30%แบบ
ติดตามถ้าเกิดในบ้านทำอะไรผิดหรือว่าทำอะไรที่ไม่สมควรไปก็ขอโทษนะคะ ในส่วนที่ นันคิดว่านันทำดีแล้วก็จะทำดีต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามก็ คนเราก็ มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้ค่ะ ถ้าเรารู้ตัวนั้นว่ามันก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วนะคะ ก็ฝากทุกคนด้วยติดตามผลงานต่อไปนะคะ อนาคตไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าจะทำอะไรยังไงบ้าง แต่ว่าวีคนี้ก็จะเป็นวีคที่ได้ขอบคุณสื่อแล้วก็สปอนเซอร์ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ คงได้เห็นหน้ากันในสื่อโทรทัศน์หรือว่าวิทยุหลายๆคลื่นค่ะ ก็ฝากชาวพันทิปบ้านนู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้เต็มหมดเลยฝากไว้ด้วยนะคะยังไงก็ขอบคุณมากที่ติดตาม แล้วก็เอาใจช่วยช่วยโหวตช่วยเชียร์มาตลอดนะคะนันV22ไม่มีแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นนัน 2AF10 อย่างเดียวค่ะ ขอบคุณค่ะ